สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผมหรือจะกดปุ่มเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับผมจะมีช่องทางสั่งซื้อไปยังลิงก์ต่างๆครับผมขอบคุณมากครับ
กรองนะเข้ามาดูนะครับผมตอนนี้เป็นของตัวตัวห้าพันแปดนะกรองเนี่ยสังเกตนะครับผมกรองอากาศนะครับผมของตัวนี้ของนี้ห้าพันแปดเนาะแล้วก็ตัวนี้หกพันนะหกพันเนี่ยมันจะกรองอากาศใหญ่กว่านะครับผมเนาะส่งผลให้มีความแรงนะครับผมเพิ่มมากขึ้นนะครับผมดูดอากาศไปได้เยอะเนาะมันก็จะเครื่องราบเรียบขึ้นนะครับผมแล้วก็แรงขึ้นนะครับผมส่งผลให้การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะโอเคประมาณนี้ มันมันเกิดแต่นั้นตั้งเดินครับ โอเคแล้วสวัสดีครับผมมีตามผู้ส่งการเกษตรนะวันนี้นะครับผมผมมีเลื่อยโซ่ยนต์นะครับผมคุณภาพดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะซึ่งเป็นแบรนด์ของกระทิงดำนะครับผมหรือว่า Black bull นะ เมื่อลูกค้าซื้อกับทางร้านเราไปนะให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้สินค้าของแท้ตรงปกตรงคลิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคนะก่อนอื่นนะก่อนทำการจัดส่งนะครับผมทางร้านจะทำการทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมสตาร์ทแล้วก็ทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้านะพร้อมถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูของแถมต่างๆนะครับผมถ่ายให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปนะได้สินค้าของแท้ ตรงคลิปตรงปกสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ซื้อกับทางร้านนะก็จะมีสติกเกอร์ของทางร้านติดไปนะนี่นะครับผมมีเบอร์โทรผมติดไปด้วยนะติดปัญหาตรงไหนนะสำหรับลูกค้ามือใหม่นะก็โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมหรือก็จะมีสติกเกอร์รับประกันของทางร้านติดไปนะตรงนี้นะครับผมสำหรับเลื่อยยนต์ของกระทิงดำนะครับผมตัวนี้เนาะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมโดยนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมจะมีใบทดสอบนะครับผมกำลังของเครื่องยนต์นะจากสถาบันเทคโนโลยีนะครับผมที่ได้รับการรับรองนะครับผมตัวนี้เนาะก็ผลการทดตัวนี้ของเลื่อยกระทิงดำนะครับผมตัวนี้เนาะกำลังอยู่ที่นะครับผมกำลังแรงม้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับผมแรงม้านะซึ่งตัวนี้นะครับผมตาม พรบของโซ่เลื่อยยนต์นะครับผมตัวนี้นะเขากำหนดไว้ ก็คือเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงม้านะครับผมตั้งแต่หนึ่งแรงม้าขึ้นไปนะครับผมหรือแผ่นบังคับโซ่นะหรือบาร์นะที่เราเรียกนะครับผมมีตั้งแต่สิบสองบาร์ขึ้นไปนะจะต้องนะครับผม ต้องมีใบอนุญาตในการใช้งานนะครับผมหรือว่าต้องขึ้นทะเบียนกับกรมป่าไม้นะครับผมตัวนี้เนาะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับผมเพราะว่าอย่างบาร์ที่เขาตัวนี้กำลังเครื่องยนต์นะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง แรงม้านะแล้วก็บาร์ที่แถมมาให้นะเป็นของกระทิงดำเนี่ยก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมก็คือไม่เกินกฎหมายนะครับผมก็คือเราสามารถใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องไปขอขึ้นทะเบียนนะครับผมตัวนี้เนาะใช้งานได้เลยนะครับผมโอเคทีนี้อ่าลูกค้าจะบอกอ่ะมันไม่ถึงหนึ่งแรงนะครับผมแล้ว มันจะตัดไม้ขาดไหมมันจะแรงหรือเปล่านะครับผมตัวนี้เราบอกเลยว่าเครื่องยนต์เขาทำมาให้นะเหลือๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับบาร์นะครับผมดาวได้สูงสุด ยี่สิบสอง บาร์นะครับผมแต่ต้องบอกลูกค้าก่อนนะด้วยเรื่องของกฎหมายเลื่อยยนต์เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะ เราไม่ควรนะครับผมประกอบบาร์ไปนะให้ไปถึงหน้างานนะเราค่อยประกอบนะครับผมเพื่อไปเจอเจ้าหน้าที่ระหว่างทางเนี่ยมันจะยุ่งยากนะถ้าเราประกอบไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอก trick เล็กๆนะครับผมสำหรับ เครื่องยนต์ของเลื่อยยนต์ของกระทิงดำนะว่าทำยังไงถึงจะแรงนะครับผมตอนนี้เขามี trick มานะครับผม ครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของของแถมนะของแถมนะครับผมของ กระทิงดำนะมันก็จะเหมือนเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับผมเรามาดูตรงนี้อ่านี่นะครับผมก็จะมีโซ่และบาร์นะครับผมเป็นของกระทิงดำนะขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมตัวนี้นะของแท้นะแล้วก็จะมีชุดประกอบนะครับผมตัวนี้เนาะเรามีตะไบให้มีคู่มือมีแกลลอนผสมน้ำมันนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูเลยนะครับผมทุกตัวเนี่ยจะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้เลยอ่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ ตัวนี้นะข้อดีของเขาด้วยนะก็จะมีตัวนี้ใสๆนะครับผมสำหรับอ่าดู ปริมาณน้ำมันนะครับผมที่อยู่ในนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจุดเติมน้ำมันนะครับผมจะเป็นน้ำมันอ่าผสม ทู ที นะเบนซินนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว น้ำมันโซ่เลื่อยยนต์นะครับผมหล่อเลี้ยงโซ่นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโช้คนะครับตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะอยู่ในนี้เนาะก็ตัวนี้จะเป็นคันเร่งเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว safety นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ เครื่องยนต์ทำงานนะครับผมโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนาะโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูทุกรุ่นเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดสตาร์ทนะของเขานะครับผมก็จะเป็นแบบ แบบดึงเบาทั้งหมดนะสตาร์ทติดง่ายนะครับผมตัวนี้เนาะเรามาดูนะนี่รุ่นดั้งเดิมเนาะตัวนี้จะเป็นสีเทาแดงนะครับผมแล้วก็ เทาดำนะครับผมนี่รุ่นดั้งเดิมเนาะแล้วก็รุ่นใหม่ขยับขึ้นมานะเป็นโครงสร้าง ห้าพันแปดร้อย เหมือนกันนะก็จะเป็นสีเทาเขียวนะแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็น สีเทาแดงนะตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีเป็นรูป กระทิงนะครับผมกระทิงนะนี่แล้วก็ตัวนี้เทาดำนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นโครงสองตัวเนี้ยจะเป็นโครงสร้างอ่ะหกพันนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดนะก็จะเป็นรูปกระทิงนะครับผมตรงนี้เนาะ เฟี้ยวๆเลยนะครับผมผมก็ในส่วนของแผ่นบังคับดุลนะมือมือมือจับนะผมแต่ละรุ่นเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมนี่มือจับนะสีแดงสีดำสีเขียวนะครับรุ่นนี้เนาะส่วนตัวนี้รุ่นใหม่นะครับผมก็จะมีความแข็งแรงทนทานเหมือนกันนะครับผมนี่เลยแผ่นบังคับอยู่ในแต่ละรุ่นนะครับผม ผมแล้วก็ในส่วนของเรื่องความแตกต่างระหว่างโครงสร้างนะ ห้าพันแปดร้อย นะครับผมรุ่นดั้งเดิมแล้วก็รุ่นใหม่นะครับผมแล้วก็จะเป็นเครื่อง หกพัน นะซึ่ง ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมี หนึ่งเลยเนาะช่วงชักของกระบอกสูบเนี่ยตัวเครื่อง หกพัน เนี่ยมันจะยาวกว่านะทำให้มันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกรองนะเขามาดูนะครับผมฝานี้เป็นของตัวตัว ห้าพันแปดร้อย นะกรองเนี่ยสังเกตนะครับผมกรองอากาศนะครับผมของตัวอันเนี้ยสองอันนี้ ห้าพันแปดร้อย เนาะแล้วก็ตัวนี้ หกพัน นะ หกพัน เนี่ยมันจะ กรองอากาศใหญ่กว่านะครับผมตัวนี้เนาะส่งผลให้มีความแรงนะครับผม เพิ่มมากขึ้นนะครับผมดูดอากาศเข้าไปได้เยอะเนาะมันก็จะเครื่องราบเรียบขึ้นนะครับผมแล้วก็แรงขึ้นนะครับผมส่งผลให้การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะโอเคประมาณนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเครื่องยนต์นะสตาร์ทแล้วก็เร่งเครื่องให้ลูกค้าดูนะครับผมข้อดีของรุ่นนี้นะกระทิงดำนะสามารถตัดได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะเครื่องไม่มีดับนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆตอบโจทย์การใช้งานนะครับผมโอเคตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ห้าพันแปดนะดั้งเดิมนะครับผม โอเคแรงๆเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมเรา แต่งให้แรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกเนาะก็เป็นโครงสร้าง ห้าพันแปดร้อย เหมือนกันนะครับผม เครื่องนิ่งๆนะครับผมก็เร่งติดมือนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับผมตัวนี้ก็ใหม่ล่าสุดเนาะโลโก้ตามนี้เลย โอเค แรงๆเลยนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะก็ตัวนี้จะเป็นตัว หกพัน นะครับผมโครงสร้าง หกพัน นะ โอเคแรงๆเลยนะเสียงเนี่ยต่างกันชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย ก็เป็นรุ่นใหม่นะ หกพัน รุ่นใหม่นะ โอเคก็บอกเลยนะครับว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับผมกับกระทิงดำทุกตัวเลยนะเพราะว่าดึงเราสามารถดึงดึงสตาร์ทได้เลยนะครับผมตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการสอนวิธีการประกอบนะครับผมสำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับผมจะได้ประกอบเป็นเนาะก็สำหรับลูกค้าบางคนที่ประกอบเป็นแล้วก็สามารถถ่ายได้เลยนะครับผมตรงจุดนี้เนาะ โอเคเนาะข้ามไปมันก็จะมาสภาพแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผมสำหรับการแข้งนะครับผมกรณีตัดแล้วแบบมีไม้กระแทกนะครับผมก็จะช่วย save ในส่วนของพวก เสื้อสูบน้ำอ่างน้ำมันเครื่องนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตได้เลยนะ เมื่อเราใส่เหล็กกันแคร้งเรียบร้อยแล้วขันแน่นแล้วนะครับผมก็มาใส่บาร์นะอันนี้จะเป็นบาร์กระทิงดำนะเวลาเราใส่โซ่นะครับผมโซ่ต้องให้ด้านแหลมๆมาทางนี้นะครับผมก็คือให้เราคล้องจากด้านหลังเลยนะ ให้เข้าแหวนตรงนี้นะเข้ามาดูนะครับผม นี่นะนี่ให้โซ่เนี่ยเข้าเข้าในสเตอร์แหวนนะครับผมพอเสร็จแล้วเราก็ดึงตัวนี้มาให้มันตึงนะครับผมดูนะให้ให้มันเข้าล็อกนะครับผมแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับผมพอเสร็จแล้วก็ดึงให้ตึงนะทีนี้จุดสำคัญที่สุดเลยของมือใหม่นะครับผมก็คือตรงนี้นะบางท่านเราเข้าไปแล้วนะมันไม่เข้าล็อกตรงนี้นะครับผมมันจะทำให้อ่ามันมันคือง่ายมันจะไม่สนิทนะแล้วเราไปขันแน่นเข้าเลยมันจะทำให้ฝาตัวมือเบรกเนี่ยมันจะหักได้นะครับผมแล้วก็เอาเข้าเลยนะ เราก็โอเคตรงนี้เนาะเข้าล็อกนี่มันจะแน่นสนิทแบบนี้นะครับผมทีนี้เราค่อยมาตั้งตรงนี้จะเป็นจุดตั้งโซ่นะครับผมนี่เราต้องให้มันเข้าสนิทก่อนนะ อ่านี่แล้วก็ขันน็อตนะครับผมสองตัวนี้ ก็ยังไม่ต้องขันแน่นมากนะครับผม โอเคครับพอตึงมือยังไม่ต้องตึงมือนะแบบคือเนี่ยทีนี้เราก็มาตั้งโซ่นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะให้มันหย่อนหย่อนนิดหน่อยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะก็เผื่อเราขันแน่นเข้ามันก็จะพอดีนะ โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็เลื่อนดูนะแบบนี้นะครับผมก็หย่อนประมาณนี้กำลังดีนะครับผม สำคัญที่สุดนะก่อนใช้งานอย่าลืมนะครับผมเติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูทีนึงวิธีการสตาร์ทก็คือเปิดสวิตช์นะสำหรับมือใหม่เนาะนี่เป็นคันเร่งนะอ่าถ้าเราดึงอ่า อ่าอันนี้คือมันติดเนาะถ้ามันไม่ติดนะครับผมกรณีเราต้องเปิดโช้คก่อนให้เราดึงไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันเสียงดังปรึ๊ดปรึ๊ดมันถ้าเสียงมันเหมือนจะดีมันแปรนขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เราปิดโช้คเข้าไปนะแล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับผมโอเค อ่านะ โอเคแรงดีนะครับผมนี่นะน้ำมันตอบดีเลยโอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเลื่อยยนต์ของกระทิงดำหรือ Black bull นะเรามีให้เลือกหลายรุ่นนะครับผมก็สนใจรุ่นไหนลูกค้าจะโทรนะครับผมหรือ add ไลน์นะมาสอบถามนะผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่ นะหรืออีกช่องทางนะ Facebook Fanpage พูนสุขการเกษตรนะผมจะเป็นคนตอบแชทคุยเองทุกอย่างนะครับผมก็ถ้าเป็นง่ายๆก็เราโทรมาคุยกันเลยนะครับผมก็จะเร็วนะครับผมหรือช่องทางไลน์นะครับผม ก็ตามคอนเซ็ปต์ของทางร้านเราเลยนะก่อนทำการจัดส่งให้ลูกค้านะทางร้านจะทำการทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ถ่ายให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมของแถมนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปนะได้สินค้าของแท้ตรงปกตรงคลิปสมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีบริการหลังการขายเนาะติดปัญหาตรงไหนลูกค้าก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ